สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง amuletpura นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จัดทำขึ้นมานะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็เสาะแสวงหาธาตุกายสิทธิ์นะคะ มาบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัวค่ะ คลิปในวันนี้นะคะจัดทำขึ้นเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2565 นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่มีอุปการะคุณก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าช่องเราเนี่ยจะมีคลิปเกี่ยวกับเหล็กไหลเขาอึมครึม แล้วก็แร่เกาะล้านขึ้นมาแบบสม่ำเสมอเลยนะคะ อย่างน้อยก็ประมาณเดือนละ1ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ที่กำลังมองหาธาตุกายสิทธิ์นะคะ โดยเฉพาะเหล็กไหลเขาอึมครึมและแร่เกาะล้านนะคะ เพื่อไปบูชาเป็นสิริมงคลค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ พิเศษอีกเช่นเคยค่ะ งามมากถึงมากที่สุดค่ะ แต่มีเพียงแค่อย่างละ10ชิ้นเท่านั้นนะคะ สนอกสนใจกริ้งกลางนะคะ เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างค่ะ ID Line อยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าทุกท่านนะคะมีไลน์ส่วนตัวนี่ดีมากๆเลย ก็คือสามารถทักเข้ามาแล้วก็แอร์ก็สามารถจัดส่งภาพนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกได้ด้วยนะคะ ว่าสนอกสนใจชิ้น 1 2 3 4 5 ประมาณไหนนะคะ เพราะบางท่านอาจจะมองดูในคลิปแล้วรู้สึกว่ายังเห็นไม่ค่อยชัด ยังเห็นไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็สามารถขอชมรูปภาพได้โดยผ่านทาง LINE นะคะ วันนี้นะสวยมากๆเลยนะคะ ประเดิมมาชิ้นแรกเลยนะคะ ชิ้นแรกนี่สวยมากนะคะ ท่านไหนนะที่เจอคลิปในวันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ หรือว่าเปิดขึ้นมาปุ๊บเจอปั๊บเนี่ยบอกเลยว่าชิ้นแรกนี่สวยมากค่ะ ชิ้นแรกสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันก่อนนะคะ มาวัดขนาดกันค่ะ ขอพลิกเป็นด้านหลังนะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ จะเป็นการเลี่ยมกรอบสแตนเลสเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ ด้านในของกรอบนะคะนี่ค่ะ ความสูงของเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ประมาณนะคะ 3.4 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างนะคะ ประมาณนะคะ 2.6 เซนติเมตรนะคะ 3.4 คูณ 2.6 นะคะ ส่วนแร่เกาะล้านนะคะ ชิ้นจะเล็กกว่า นี่นะคะ มาเปรียบเทียบกันนะคะ แร่เกาะล้านนะคะ ชิ้นจะเล็กกว่า สำหรับแร่เกาะล้านจะเป็นการปิดทึบอย่างนี้นะคะ ขนาดนะคะ ประมาณนะคะ ประมาณ 2.3 นะคะ 2.3 นะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างประมาณ 1.8 เซนนะคะ 2 ชิ้นนี้นะคะ เขาอึมครึมจะชิ้นใหญ่กว่า แร่เกาะล้านจะชิ้นเล็กกว่านะคะ ถ้าหากพูดถึงพุทธคุณนะคะ ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ว่าท่านจะชื่นชอบแร่เกาะล้านหรือว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ความต่างนะคะ ก็คือ 1 เลยนะคะ เขาอึมครึมจะมี7สี คือจริงๆแล้วเขาอึมครึมนี่นอกจากจะมี7สีแล้วก็จะมีสีอื่นด้วยนะบางครั้งที่เราพบเจอนะคะในนี้ก็จะมีให้ดูเหมือนกันแต่คราวนี้อยู่ที่ว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนนะคะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบบว่ากริบกริบสวยๆเลยนะคะถูกตาต้องใจเลยเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะคะก็7สีสีลุ้งประมาณแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แร่เกาะล้านค่ะจะมีสีเดียวเลยนะคะก็คือสีดำมันเลื่อมอย่างนี้เลยค่ะดำมันอย่างเงี้ยนะคะสำหรับแร่เกาะล้านนะคะอันนี้คำถามที่เจอบ่อยนะคะความแตกต่างนะคะความแตกต่างก็คือสีสันต่างกันนะคะนอกนั้นคือเหมือนกันแทบจะทุกสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องพุทธคุณนะคะเป็นเหล็กไหลน้ำรองนะคะและที่สำคัญค่ะโตขึ้นได้นะคะขยายขึ้นได้งอกขึ้นได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยู่ที่ผู้ที่บูชาด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยถ้าผู้ที่ บูชานะคะประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมประพฤติตนในทางที่ดีถูกคันลองคองธรรมนะคะรับรองค่ะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะเจริญเติบโตงอกงามด้วยนะคะวันนี้มาดูชิ้นแรกกันก่อนนะบอกแล้วว่าชิ้นแรกสวยมากนะโอ้โหวันนี้พูดเยอะนะชิ้นแรกนะคะ เรามาเริ่มต้นชิ้นที่1ค่ะวันนี้นะคะจะมี10ชิ้นนะคะชิ้นที่1ค่ะ สวยไหมคะมองเห็นความงามกันเลยใช่ไหมล่ะ ชิ้นแรกนี่สวยมากๆเลยนะคะ ชิ้นที่2มาเปรียบเทียบกัน ชิ้นที่2ก็ไม่ยิ่งหย่อนค่ะชิ้นแรกจะเป็นแอ่งเห็นไหมคะจะเป็นแอ่งแบบนี้ เป็นแอ่งกระทะเฮ้ยไม่ใช่ไหม <laughs> เป็นหุบเขาเป็นแบบเหมือนหุบเขานะคะส่วนชิ้นที่2ค่ะเป็นภูเขา นะคะชิ้นแรกเป็นหุบเขาชิ้นที่2เป็นภูเขา นี่ค่ะชิ้นที่2นะคะ ยังเช่นเคยนะคะโปรโมชั่นยังเช่นเคยนะคะ1ชิ้นนะคะ599ค่ะขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง50บาทนะคะแต่ถ้า2ชิ้นนะคะก็พิเศษฟรีค่าจัดส่งค่ะ 1,000 บาทนะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ต่อมามาดูชิ้นที่3ค่ะ แต่ก็มีบางท่านนะคะที่พักหลังๆมานะคะบางท่านนะคะก็มีมาแบบว่าบูชาเหล็กไหลเขาอึมครึม1ชิ้นนะแร่เกาะล้าน1ชิ้นนะคะเอาเป็นว่าแม่ค้าใจดีนะมีการชมตัวเองด้วยนะคะแม่ค้าใจดีนะคะเหล็กไหลเขาอึมครึมนี่ก็599ใช่ไหมคะแร่เกาะล้านก็399ใช่ไหมคะก็มารวมกันแล้วก็จะเป็น998บาทนะคะแม่ค้าก็จะฟรีค่าส่งให้นะคะสำหรับท่านที่สนอกสนใจเนาะแร่เกาะล้าน1ชิ้นเหล็กไหลเขาอึมครึม1ชิ้นนะคะก็จะฟรีค่าจัดส่งให้นะคะอันนี้เป็นชิ้นที่1 2และ3ค่ะมาดูชิ้นที่3กันนะคะ ชิ้นที่3ก็งามไม่แพ้กันเลยนะคะชิ้นที่3นี่ค่ะชิ้นที่3จะออกแบบว่าออกเป็นสีม่วงๆหน่อย นะคะจะไม่ค่อยมีสีเขียวนะหรือสีฟ้านะคะจะออกเป็นแบบม่วงๆนิดนึง เป็นแอ่งๆเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชิ้นที่4ค่ะชิ้นที่4จะเหมือนแบบปีกแมลงทับเห็นไหมคะสวยมากเลย ชิ้นที่4นะคะก็จะเป็นปีกแมลงทับนี่นะคะ วันนี้มีแค่10ชิ้นนะคะทักเข้ามาก่อนก็ได้ก่อนนะคะได้ชมก่อนได้เลือกก่อนเลยนะคะ ชิ้นที่5ค่ะ เวลาที่ทุกท่านนะคะได้บูชาไปแล้วนะคะแอก็จะมีการจัดส่งคู่มือในการบูชาด้วยการอัญเชิญเหล็กไหลเข้าบ้านนะคะให้ด้วยนะคะแนบไปให้ด้วยเดี๋ยวมาดูชิ้นที่5กัน นี่นะคะชิ้นที่5ค่ะ ชิ้นที่5ก็สวยค่ะเห็นไหมคะ เล่นแสงมากๆเลย ชิ้นที่5ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ต่อมาชิ้นที่6ค่ะไวไหมคะไวไปไหม ชิ้นที่6นะคะ สนอกสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะคะเบอร์โทรศัพท์และ LINE ID แอให้ไว้แล้วนะคะ เหล็กไหลเขาอึมครึมก็บูชาชิ้นละ599ค่ะ นี่นะคะชิ้นที่6 1ชิ้นนะคะขออนุญาตคิดค่าส่ง50 บาทนะคะ ถ้ารับ2ชิ้นก็ฟรีค่าจัดส่งค่ะ ก็มีประสบการณ์นะคะจากหลายๆท่านที่บูชาไปนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายนะคะบอกว่าขายของดีขึ้นนะคะขายของดีขึ้น ในชิ้นที่6นะคะ ชิ้นที่7ชิ้นที่7นี้ก็จะแบบว่ามีเป็นภูขึ้นมานิดนึงเห็นไหมคะชิ้นที่7อันนี้นะแล้วแต่คนชอบเคยมีคนถามมาว่า บูชาแบบไหนดีแอก็จะแนะนำว่าเอาเป็นว่าดูแล้วปุ๊บอันไหนถูกโฉลกเราอ่ะอันนั้นน่ะของเราเลยนะคะ เพราะแต่ละท่านก็จะชอบไม่เหมือนกันนะคะจะชอบแตกต่างกัน นี่ค่ะ ธาตุกายสิทธิ์จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสเนาะไปวัดหรือไปเข้าร่วมงานบุญงานกุศลที่วัดนะคะหรือว่าเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกต่างๆของวัตถุมงคลต่างๆที่วัดนะคะก็สามารถนำธาตุกายสิทธิ์เข้าไปด้วยได้นะคะเพื่อไปรับพลังในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะในช่วงพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย ก็เอาไปอาบแสงจันทร์เนาะแล้วก็ถวายน้ำผึ้งนะคะแต่ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนะคะบอกว่าถ้าเกิดสมมติฝนตกเนี่ยให้เอาธาตุกายสิทธิ์นะไปอาบน้ำฝน อันนี้เขาบอกมานะ นี่นะคะนี่ชิ้นที่7ค่ะ น้ำฝนนะคะก็เหมือนน้ำที่โปรยปลายมานะคะจากพระพิรุณประมาณนี้นะคะก็ได้รับพลังจากธรรมชาติด้วย เหล็กไหลเขาอึมครึมนี่มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ส่วนแร่เกาะล้านมาจากจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่ชิ้นที่8ค่ะ ทั้งสองสิ่งนี้นะคะมาจากต่างถิ่นต่างแดนกันนะคะแต่ว่าจะมีพุทธคุณที่คล้ายคลึงกัน อันนี้ชิ้นที่9นะคะชิ้นที่9นี่จะ ไม่เป็นสีปีกแมลงทับนะคะ จะมีแค่ประมาณเหมือนสีสองสีแค่นั้นเองคือสีดำสีน้ำตาลประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอยู่ที่ผู้ที่ชื่นชอบนะคะ บางท่านพอแอบอกว่าอุ้ย7สีต้องดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยบางท่านก็จะบอกจริงๆแล้วฉันชอบสีนี้นะ แต่เขาบอก7สีดีที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยต้องเลือก7สี จริงๆแล้วอยู่ที่ตัวเราเลยค่ะนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ นี่ชิ้นที่9ค่ะ ชิ้นที่9นะคะวันนี้ไวไหมคะ และนี่คือชิ้นที่10ค่ะ วันนี้นะคะเหล็กไหลเขาอึมครึมแอจะมีให้ชมนะคะ มีชมเขาเรียกว่ามีให้ชมมีให้เลือกนะคะ ทั้งหมด10ชิ้นค่ะ ทั้งหมด10ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ9และ10นะคะ สามารถบูชาได้นะคะ กริ้งกลางนะคะ โทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์มาได้นะคะ มีไลน์ ID โชว์ให้แล้ว เรียบร้อยค่ะ อ่ะ ทั้งหมด10ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องมาดูใกล้ๆกันนะคะ10ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอามือถือติ้ง โอเค เรามาเริ่มต้นกันชิ้นที่1กันก่อนนะคะ นี่ค่ะชิ้นที่1ค่ะ แอก็จะเรียงให้ชมกันนะคะ ชิ้นที่2 ชิ้นที่1จะเป็นแอ่งๆ เห็นไหมคะ เป็นเหมือนเหวนะคะ ส่วนชิ้นที่2นะคะ จะเป็นภู ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ชิ้นที่3ก็จะคล้ายๆชิ้นที่1นะคะ เป็นแอ่งๆ เห็นไหมคะ ชิ้นที่4ค่ะ แสงนี้นะคะ เป็นแสงธรรมชาติที่ส่องเข้ามากระทบกับตัวของเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ งามมากๆเลยค่ะ ชิ้นที่5ค่ะ ต่อมาชิ้นที่10เห็นไหมคะ จะสวยกันคนละแบบนะคะ รูปลักษณ์จะแตกต่างกันนะคะ เขาเรียกว่าสวยแบบธรรมชาติสร้างสรรค์เลยค่ะ และนี่ชิ้นที่6ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแร่เกาะล้านกันต่อนะคะ นี่แอให้ชมกันนะคะ แร่เกาะล้านนะคะ เดี๋ยวเรามาซูมกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับแร่เกาะล้านค่ะ วันนี้นะคะเป็นการถ่ายทำคลิปนะคะ ของวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแร่เกาะล้านกันต่อนะคะ ขออนุญาตเอากล้องใส่ขาตั้งกล้องก่อนนะคะ เอาละค่ะ เรามาชมแร่เกาะล้านกันต่อนะคะ แร่เกาะล้านนี่ก็พุทธคุณแบบนะ จริงๆแล้วพุทธคุณหลักๆที่มองเห็นแบบเด่นชัดสำหรับแร่เกาะล้านเลยนะคะ ก็คือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเลยนะคะ ขนาดแบบประมาณว่าขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลยนะคะสำหรับแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่บูชาแร่เกาะล้าน แล้วก็เคยเล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วยเกี่ยวกับแร่เกาะล้านเนาะในสมัยหนุ่มๆนะคะ พี่ก็บอกว่าสมัยหนุ่มๆนะคะ ก็ ออกเรือหาปลานะคะ แล้วก็ปรากฏว่าเรือ เรือแบบเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุประมาณนี้นะคะ แล้วปรากฏว่าพี่ท่านนี้ก็รอดปลอดภัยกลับมาเพียงผู้เดียว ในคอของพี่ท่านนี้นะคะ ก็จะมีแร่เกาะล้านอยู่ด้วยนะคะ แล้วปัจจุบันแร่เกาะล้านชิ้นนี้พี่ท่านนี้ก็ให้ลูกชายไปแล้วด้วยนะคะ ทางช่องเรามีแร่เกาะล้านนะคะ ก็เลยมาเช่าบูชาเพิ่มเติมด้วยนะคะอ่ะเรามาดูชิ้นที่1ชิ้นที่2กันค่ะ ชิ้นที่1ค่ะ และชิ้นที่2นะคะ แร่เกาะล้านนะคะ สันฐานจะคล้ายคลึงกันกับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ จะต่างแค่สีแค่นั้นเองค่ะ สีจะเป็นสีดำมันวาวนะคะ แร่เกาะล้านนะคะ ก็สามารถบูชาได้นะคะ ชิ้นละ399นะคะ ชิ้นละ399 399ขออนุญาตคิดค่าส่งนะคะ50 บาทนะคะ1และ2ค่ะ และถ้าหากว่าสนอกสนใจนะคะ อยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ก็บูชา 3 ชิ้นนะคะ399 3 ชิ้นนะคะ ก็อยู่ในราคาที่ 1,000 บาท ฟรีค่าจัดส่งค่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่3และ4ค่ะ วันนี้นะคะจะมีแค่อย่างละ10 ชิ้นแค่นั้นนะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะธาตุกายสิทธิ์และอยากเสาะแสวงหานะคะธาตุกายสิทธิ์มาไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ3และ4ค่ะ สันฐานแต่ละอันนะคะเรียกว่าแต่ละชิ้นความงามแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ งามแตกต่างกันนะคะ นี่มาชิ้นที่5ค่ะและ6ค่ะ เห็นไหมคะแรกเกาะล้านนี่นะคะ5 6ค่ะ สนใจทักไลน์มานะคะหรือโทรมาสอบถามได้นะคะ ถ้าหากมีไลน์เนาะแอร์ก็จะถ่ายภาพให้เลือกอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะดูผ่านในช่องแล้วแบบว่าอยากดูชัดๆอีกสักรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะตัดสินใจเลือกด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะชิ้น5 6แล้วต่อมา7นี่นะคะ7 8แร่เกาะล้านสวยทุกชิ้นเลย แร่เกาะล้านนี้แบบว่าเขาจะดำมัน วาวทุกชิ้นเลยนะคะ7 8ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาชิ้นที่9นะคะ ตึง ชิ้นที่9ค่ะ และ10ค่ะวันนี้จะมีแค่อย่างละ10ชิ้นเท่านั้นนะคะ ทางช่องนะคะก็จะนำคลิปเกี่ยวกับเหล็กไหลเขาอึมครึมแล้วก็แร่เกาะล้านมาให้ชมกันนะคะอย่างน้อยนะคะประมาณเดือนละ1ครั้งนะคะเพื่อให้ทุกท่านนะคะที่กำลังมองหาธาตุกายสิทธิ์นะคะแร่เกาะล้านเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะไปบูชาค่ะ ถือว่าเป็นคลิปเฉพาะเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีท่านที่ สนอกสนใจนะคะ บูชาไปหมดแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตนะคะ ของวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ค่ะ นี่นะคะก็คือสิ่งดีๆนะคะ ที่ทางช่องเรานำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ เหล็กไหลเขาอึมครึมค่ะ และแร่เกาะล้านค่ะ เดี๋ยวนะ เบอร์ 10 สติกเกอร์หลุด <laughs> เดี๋ยวขอแปะก่อน นี่ค่ะ ก็จะมีเบอร์ติดไว้ให้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกท่านก็สามารถบอกว่าสนอกสนใจเบอร์ไหนนะคะ ชิ้นที่1นะ หรือว่าชิ้นที่2นะคะ อย่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ